ข้าพเจ้าก็ ตั้งแต่ ไม่สบายตั้งแต่ผ่าตัดมาเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ กำหนดลมหายใจกำหนดสมาธิอะค่ะ อยู่ที่ปลายจมูก
ถือว่านี้ก็เป็น สภาวะของปฐมฌานเนาะ
เจ้าค่ะ พยายามกำหนดสมาธิอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับท่านนฤมลธิการครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้าตอนช่วงที่ข้าพเจ้าพักฟื้นแล้วก็ป่วยมาเนี่ยค่ะข้าพเจ้าก็ ไม่ค่อยได้ ดับผัสสะเท่าไหร่เจ้าค่ะเพราะว่า กายเขาไม่สงบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเป็นมากเดี๋ยวเป็นน้อยอย่างเงี้ยค่ะก็ พยายามกำหนดสมาธิ แล้วสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกแค่นั้นบางครั้งก็ไม่ได้ กำหนดอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังมัมมะนิโสมัสมินะเมโสอัตตาเจ้าค่ะเป็นแค่กำหนดสมาธิแล้วตั้งไว้ที่ปลายจมูกเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ให้โล่งโปร่งให้เกิดความโล่งก่อนเนี้ยค่ะยังไม่มีกำลังที่จะไม่มีอินทรีย์ที่จะ เดินมรรคเจ้าค่ะอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ การตั้งใจนะครับการตั้งใจแล้วก็ความเข้าใจต้องไปด้วยกันครับศรัทธาต้องไปด้วยกัน การเดินมรรคก็ต้องไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นการเดินมรรคการกำหนดสมาธิ ทำให้ถูกต้องก็คืออะไรคือการกำหนด ไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ท่องอนิจจังอนัตตาในตังมะมะในโสตไม่เรียนโสตานี่เป็นความดีความถูกต้อง แต่ต้องอยู่ที่ปลายจมูกและไม่ต้องไปคิดแทนผู้เดินมรรค มีกำลังหรือไม่มีกำลังถูกหรือผิด จะได้ กำลังหรือจะอินทรีย์จะหย่อนยานหรือจะไงไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ไม่ใช่หน้าที่ของท่านและก็ไม่หน้าที่ของ สภาพเราหรือผู้อื่น นะครับ มีหน้าที่อะไร ผู้มีความเพียรมีหน้าที่สำรวมอินทรีย์ตั้งไว้ที่ปลายจมูก กำหนดดับผัสสะ แม้ไม่ต้องไปมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังไปคิดแทนไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องเลย ถ้าไปคิดแทน เท่ากับมีตัวตนใส่ตัวตนเข้าไปอินทรีย์ก็ถดถอยอินทรีย์ก็ไม่มีกำลัง เห็นไหมครับ ทำไมอินทรีย์ห้าถึงไม่บริบูรณ์ทันทีก็เพราะแบบนี้แหละ ไปคิดแทนเขา นะครับไปคิดแทนเขาไปสร้างเรื่องราวให้เขา เขากำลังรวบรวมขึ้นมาครับก็ไปเปิดทีวี พอเขากำลังรวบรวมขึ้นมานะครับเพื่อให้มีอินทรีย์ ก็ไปคุยกับคนอื่นเขารวบรวมขึ้นมา ก็ไปถามไปตอบไปสนทนาผู้ตาไปมองอื่นเสียงไปฟังอื่นนี่คือเป็นเหตุนะครับ ต้องแก้เหตุปัจจัยตรงนี้ ไม่ใช่ไปสภาวะ ที่แข่งเขาไม่ได้ก็คืออะไรนั่นคือ สภาวะของวิญญาณ ใช่ไหมที่เขาไปตั้งมั่นตลอดเวลานะครับตั้งมั่นตลอดเวลานะวิญญาณนะ ถ้าเขาไม่ตั้งมั่นไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมนั่นคือภายในและภายนอก และอยู่กับเวทนาทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นั่นคือ108เลยนะ นั่นคือเขาตั้งมั่นตลอดเวลาไหม ท่านนรมน
ตั้งมั่นตลอดเวลาเจ้าค่ะ ถ้าไม่
นี่คือวิญญาณเขาตั้งมั่นตลอดเวลานะท่านต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตั้งมั่นตลอดเวลาจะทำอย่างไรให้เขาอ่อนกำลัง จะทำยังไงถึงจะชำระกรรมเหล่านี้ได้ แม้เมื่อเขาตั้งมั่นก็คือมีกรรมตลอดเวลานั่นก็คือเขาบังคับท่านตลอดเวลา เขาสั่งท่านตลอดเวลาและสั่งทุกๆท่าน ไม่ใช่ไม่สั่ง สั่งทุกท่าน สั่งหมดอะ ให้ทำตามที่เขาต้องการก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนะครับ นั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจกันผิด จึงทำให้ ผู้เดินมรรค หมดกำลังโดยธรรมชาติในความเข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นต้องสร้างความคุ้นชินสร้างความเข้าใจใหม่สร้างการเรียนรู้ใหม่ นะครับอย่าไปเชื่อเขา ถ้าท่านเชื่อเขาเมื่อไหร่พังเมื่อนั้น เชื่อไม่ได้เลย นั้นท่านมีหน้าที่อะไรดับผัสสะ ดับทุกเรื่องราวดับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจะเจ็บจะปวดจะอะไรเราไม่ต้องไปลอยหน้าลอยตาดับไปบนหลังคาดับไปในอากาศดับไม่ต้องอยู่สำรวมที่ปลายจมูก ส่วนดับไปแล้วจะได้ผลไม่ได้ผลจิตจะแข็งแรงไม่แข็งแรงจะได้อะไรจะเกิดอะไร เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรื่องของท่านดับอย่างเดียว และท่านอาจารย์ทุกท่านก็ต้องทำแบบนี้ พระสาวกทุกท่านก็ต้องทำแบบนี้พระองค์ก็ทำแบบนี้นะครับ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
มีแค่นี้เองนะมีแค่นี้เองนะดับแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยท่านทำง่ายๆพระองค์สอนง่ายๆแค่นี้ แต่ที่มันยากเพราะอะไร เชื่อวิญญาณไง พอวิญญาณไปอยู่ที่ลูกตาลูกตามองเห็นมอเตอร์ไซค์ไหลไปกับมอเตอร์ไซค์ ตาไปเห็นบ้านนู้นทะเลาะกันก็ไปตามเสียงไปตามลูกตาที่เห็นเขาตีกันแล้วเขาตบกันแล้วเอาพ่อมึงดูไปห้ามเขาหน่อยเร็วใช่ไหมไปตามเวทนาหมดที่ เพราะเวทนานั้นมีความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดี ไปตามนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้ามีกามสัญญากามฉันทะอยู่ ก็เจอผัสสะตึงตังตึงตังก็ไหลตามกามเลย ลังเลสงสัยก็ไหลตามฟุ้งก็ไปเลยจับไปพอได้สมาธิปุ๊บง่วงหลับกัน ใช่ไหม สังโยชน์ก็เล่นงานนิวรณ์ห้าก็เล่นงาน นะ นี่ตรงไหนอ่ะไม่มาเล่นงานท่าน กรรมก็ต้องมาตลอดถ้ากรรมเขาไม่มา ก็ในเมื่อกรรมนี้เป็นกรรมเก่าเขาจะไม่มาเขาไปได้ยังไง ไปล่ะ เขาก็เป็นกรรมเก่าพอท่านไม่ดับเขาเป็นกรรมเก่าอีกก็ท่านเองเป็นผู้สร้างกรรมเก่า ก็ที่เกิดขึ้นมาอยู่เนี่ยสังขารตอนเนี้ย ยังเป็นอัตภาวะที่ไม่ได้ดับแม้ก็เป็นกรรมใหม่ถ้าท่านดับเมื่อไหร่ไม่ได้ดับเมื่อไหร่ก็เป็นกรรมเก่า แต่ท่านกำลังต้องมาสร้างกรรมใหม่เนี่ยเรากำลังสร้างกรรมใหม่กันอยู่นะเป็นกรรมสิทธิ์นะ เพื่ออะไรเพื่อไปชำระกรรมเก่า กรรมเก่าไม่ได้หมดแต่ชำระกรรมเก่าที่ยังไม่ได้ดับให้เขาดับให้ เขาจะได้ไม่กลับมาเป็นกรรมเก่า เขาก็คือกรรมใหม่ เห็นไหมถ้าท่านดับเมื่อไหร่ ก็เป็นกรรมใหม่ที่ดับวัฏฏะก็จะถึงวิมุตติได้ไง แต่ถ้าท่านดับเลยหน้าลอยตาก็เสียแรงเปล่า เห็นไหมครับ เสียแรงเปล่า เสียทุกสิ่งทุกอย่าง เสียทุกสิ่งทุกอย่าง เสียหมด นะทำไปก็ไม่ได้ผลทำไปก็ไม่ได้ผล1 เดือน2 เดือน 3 เดือนปีหนึ่ง2 ปีเมื่อไหร่จะได้ผลก็ไปคิดแทน ไม่คิดแทนไม่ต้องคิดนะเข้าใจอย่างกระจ่างไหมแบบนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนะเพราะฉะนั้นร่างกายเจ็บก็คือเจ็บ เขาไม่หนีความเจ็บไปได้ ป่วยก็คือป่วยไม่ได้หนีความป่วยไปได้ป่วยก็รักษาทางกายมีบุญอยู่แต่ก็เพียรภาวนาไป นะครับเพียรภาวนากัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราหนีไม่ได้เราหนีไม่พ้น ไม่ใช่ฐานะที่เราจะหนีเป็นฐานะที่ต้องขันติอดทนต่อสู้ยอมรับ นะ ฐานะท่านคืออะไรอดทนต่อสู้ขันติบารมี ยอมรับ มีสัจจะในความเพียรในการปฏิบัติไม่กลัวความเจ็บความปวดเพราะมันต้องเจ็บมันต้องปวด เราก็เหมือนท่าน ใช่ไหม สอนงานมุทิตาจิตจนจบงานมุทิตาจิตตาแล้วก็แต่ถ้าจะวันวันมองไม่เห็นต้องหลับตาต้อง5 นาที 10 นาทีคืน ลูกตา เขาจะเล่นเราตาบอด เพราะอะไรเพราะทำสูงไง เปิดทำที่ถูกปิดสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึงปริญญาสูง ล่าสุดนี้ก็ 2-3 วันที่ผ่านเอาแทบเดินไม่ได้เลยลุกไม่ขึ้นนั่งธรรมดานี่นั่งเก้าอี้เนี่ยอยู่ดีๆลุกไม่ได้ลุกล้มเลย แล้วเดินก็เป๋เหมือนคนขาเป๋เลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลยอย่างนั้น ถ้าเป็นคนอื่นก็ตกใจกลัวหมด แต่บอกเป็นไรไปหาหมอว่าเนี่ยมันไม่ได้แล้วเนี่ย บอกไม่เป็นไรเป็นเรื่องของการ2 วัน 3 วันจึงหาย เห็นไหมก็เราก็รู้ว่าแผ่เมตตาแผ่เมตตาแผ่เมตตา นะครับ ต้องเป็นเรื่องของกรรมไงเราไม่กลัวเราไม่กลัว ไหมครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าครูบาอาจารย์จะไม่โดนนะ ไม่ต้องกลัวว่าครูบาอาจารย์จะไม่มีนะ ก่อนหน้านี้ที่ท่านอาจารย์คงไพจะบรรลุก็เช่นกัน ก็ปวดหลังแทบ แสนสาหัสต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เข้าไปถึงโรงพยาบาลที่หนึ่งโรงพยาบาลที่สองรู้สึกจะเข้าโรงพยาบาลที่สามมันถึงจะหาย มันเป็นกรรมหมด เรา เรียกรถไป รถก็พาไปโรงพยาบาลครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง รถแก๊สมารับก็พาไปผิดอีก ครั้งที่สาม เห็นป่ะ เดินใน Google เดินในดูเป็นเรื่องเป็นราวไปถึงไปผิดอีก เนี่ยแล้วก็ปวดทรมาน แต่ บริษัทก็ลาป่วย แล้วยังบังคับเอางานให้ทำงานไม่ได้ จะต้องทรมานทำไมอาบน้ำปวดปวดหลัง นั่งอะไรก็ไม่ได้ต้องมาทำงานจนเสร็จ เห็นป่ะ ยิ่งกว่านั้น เราก็เช่นกันเราก็ต้องทำงานจนเสร็จ แต่ก็ต้องสู้ปวดก็ปวดเราลุกขึ้นมานั่งสมาธิทำสมาธิเพื่อเขียนทำเอามาสู่ปริญญาโทให้บริบูรณ์ กิเลสเขาก็ต้องเล่นงานขัดขวาง ไม่ให้ทำแฟนก็ออเดอร์เนาะให้เราไปทำท่อน้ำหลังก็ยังไปรดน้ำต้นไม้ที่ เราก็ต้องไปนั่งทำ แต่ผมเนี่ยก็ต้องไปนั่งทำปวดเนี่ยลุกไปยืนจะไป หาหมอบอกไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวกัน เราก็รู้สาเหตุใช่ไหมครับ ท่านอาจารย์รัตก็โดนเหมือนกันเป็นท่านอาจารย์ ก็โดนปวดทรมานกันเป็นแถว ทดสอบสภาวะมัน เพราะเป็น สุข ไม่ใช่ว่าระดับโดนนะข้างบนไม่โดนหมด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องไปกลัว เมื่อเกิดขึ้นเขาก็ต้อง มีการเกิดปรากฏตั้งอยู่เขาก็ต้องเกิดปรากฏดับไป ก็ต้องเกิด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จึงเป็นการเกิดปรากฏ กันแล้วเขาก็ เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่สภาวะ ที่ไปสู่พระนิพพาน จะไปกลัว ไอ้การเจ็บการปวดแค่นี้กระจอก ใช่ไหมล่ะไม่เห็นมีอะไร ปวดเจ็บก็สังขารแค่เนี้ย แต่สิ่งที่เหนือสังขารคืออะไรสภาวะพระนิพพานคือปวดกระจอก ใช่ไหม ที่ไม่มีการเกิดอีกต่อไป อันนั้นต่างหากสิ่งที่เราต้องไปให้ดี ใช่ไหมอันนี้มันเป็นสังขารสังขารเจ็บมันก็หายหิวมันก็กิน เวลาปวดก็เจ็บก็รักษากันไป มันก็หาย จะยากอะไร นะครับ เข้าใจยาก
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กับสาธุค่ะ
วันนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับไม่ต้องวิตกกังวลสิ่งต่างๆต้องเป็นไปตามนี้ถ้าไม่เป็นไปตามนี้บรรลุธรรมไม่ได้
น้องกับ ค่ะ
เนี่ยบรรลุธรรมไม่ได้เพราะทุกอย่างมันชดใช้ จะใช้ระดับไหนก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้องกับสาธุ
ถ้า ไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านนั้นละมนบริการผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้องกับแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้องกับสวัสดีค่ะน้องกับอนุโมทนาสาธุน้องกับสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ